วันนี้มาตกสลิดนะครับ นี่ได้กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวแล้ว อุ้ย อ่ะ เจ้าของฝีมือหันหน้ามาหน่อยสิ โอ้โหดาราชัดๆสลิดก็ตกง่ายๆนะครับหาที่ลกๆเข้าไว้ อ่อยให้เข้า พออ่อยเข้ามันก็พุนปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊ม ก็ใช้ทุ่นเล็กๆเบ็ดก็ ประมาณมาสองมาสาม แบบนี้ก็ กินแล้วครับ กินแล้วแต่ยังใจเย็นอยู่
จริงอ่ะ กินแล้วเหรอ
วันยังครับ
เอายัง
เอายังครับ
ไม่รู้อ่ะ เอาไม่เห็นได้เลย
ไม่มีเพลงประกอบนะมีแต่ความเงียบกินแล้ว กินแล้วอ๋อละแล้ว
ไม่กินช้าลงอ่ะ
ไปแล้วเม็ดเข้าไปแล้ว
เอายังอุ้ยฟองอะไรเนี่ย
อมมันแล้วตะกี้มันอมแล้ว
มดกันนอนมดกันนะ
ไปแล้ว นะครับได้แล้วครับ ไหนไหนดูตัวดิ
ตัวใหญ่เลย
ปลาสลิดก็เป็นอย่างนี้ครับ
ผมตำนานแล้วอ่ะ
ดูตัวครับไหนโชว์ตัวหน่อยดิ
เบ็ดขาดแล้วอ่ะ
อ่านี่ครับ ตัวที่หก
ดิ้นซะเบ็ดขาดเลย
ตัวที่หกเลยครับปลาสลิด โลละเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่
สองร้อย
โลสองร้อยแล้วมั้งครับตอนนี้
ร้อย
ตกง่ายๆครับนี่ครับ
เบ็ดขาด
อยู่ผิวมันเลย ไม่ลงลึก ไม่เห็นเลย ตื่นเลย ฝีมือฝีมือ ฝีมือไหมครับฝีมือไหมครับ ห้ามอิจฉา ห้ามอิจฉาครับ
โดนยังโดนยัง
กินยัง
กินแล้ว
โอ้โห
ตัวสวยๆดูปลารวมดูปลารวมดูปลารวม นี่ครับ
อารมณ์วันนี้
วันนี้ก็เกือบสามสิบตัวแล้ว ครับ ปลาสลิดตกง่ายฮะใช้เบ็ดประมาณเบอร์ สองเบอร์สามฮะเบ็ดขนาดเล็กๆแล้วก็ ใช้ตูดที่เป็น มีรู จะทำให้เบ็ดไม่หลุดง่ายส่วนสายหน้าแล้วก็แต่เราหกปอนด์แปดปอนด์ก็ได้ปลาจะไม่ระแวง เวลาปลากินเราก็ใช้ทุ่นเล็กๆแบบนี้นะ วันนี้ก็ชั่วโมงกว่าแล้วก็ ประมาณเกือบสามสิบตัวแล้ว ก็ใครสนใจก็ลองลองศึกษาดูนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ